เพื่อจะเจอเมนูแปี๊มันเป็น่รเมนูแปี๊เมนูแปี๊ยะดมาแคดเดึ๊กก่อนจะซาแต่แบบน้องเออสบายดีน้องทุกคนมื้อนี้กลับมาพบกับน้องตุ๊กในช่องสาวลาวเสนเหนือเนาะทุกคนมื้อนี้น้องเพชรน้องตุ๊กอยู่รถนี่เนาะมีมูมาฮับเนาะคือเฟสเมาเสียงซัมเตอร์เนาะทุกคนเนาะก็แหละมี ชแนลพ่อมีสองนแนลพ่อบ้าเสียงซ้ำเตือนเนอหนีิเนาะอย่าลืมกดติดตามเด้อซองบ้าเสียงซ้ำตายฝากกดติดตามเด้อทุกคนมื่อนี้ยอ่านบ้าเสียงจะพาหน่องตุ๊กไปไปกันเด้อไปกินอาหารยูมาแค้นมะแค้นแดนเนื้อกันเลยหนิเนาะเมื่อเมื่อนี้ยวันบ้าเสียงจะพาไปรีวิวอาหารอาหารเนาะทุกคนเนาะอาหารอาหารมะแค้นมะแค้นแดนเหนือประซ่าน มหาหน้าหารเพื้นเทีนเดินซูเฮาวินเนาะทุกคนเบิ้งทาวเบิรงแล้วก็ทถาติดตามตอบกันเด้อทุกคนอ่าผู้นี้แหละสงสัยจะเป็นผู้นี้แหละที่จิพาน้องตุ๊กเที่ยวอันตื่นเนาะทุกคนเนาะบางแผนก็ต้องทำมีทำมีปัจจัยพ่อก็จะหนไปทุกคนเนาะเดี๋ยวลองทุกขอเดินทางกันเนาะเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กกมาหอนไม่แก่ทุกคนนี่เนาะฮาวันก็ได้มาหอนผานมัก เฮือนเบี้ยมะแค้นแดนเหนือแล้วเนาะทุกคนเนาะอ่าซึ่งเมนูสิเป็นเราเดินนั้นเท้าถาเบิ่งถาติดตามนํากันเนาะเพราะว่ามื้อนี้น้องตุ๊กกะมาแบบเจ้าเลยแหละอาหารเหมืนยังบ่เปิดเลยทุกคนเดี๋ยวถาเบิ่งนำกันเนาะเดอเบอร์เบอยากจืดเมนูแปลกมันคมันว่าเมนูแปลกหยัดมะแค้นเด้อสบายดีเนาะมื้อนี้ป่วนมื้อนี้เทากับจไปป่วนอครัวานอีกนึงเนาะทุกคนเนาะ เปื่อนพ,อพ่อครัวบ่มื้อนี้พ,อพ่อครัวสิเฮ็ดอัใดให้เฮากินเนาะคือไอ้นุ่มแดนเหนือหรือว่ามกแกนแดนเหือของเฮานี่เองเนาะทุกคนไปกันเลยอามาครัวเพิ่นก็กําลังเกียมซีนเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ซื้อซีนมาจากโลอ้ายมื้อนี้ประมาณ20 20กิโล20กิโลเน,นะะะาะทุกคนเนาะปกติกมาประมาณนี้บ่แตมื้อนีก็มนนี่ก็ประมาณ5โล5โลขึ้นมาพ7โลแโล10โล1โล สีา่าลูกุ้งฟอมนี่ซาโล่หมูนี่มีเนาะมีแต่แบบสิส่งสดๆเลยนะทุกคนเนาะครับประกันความสดหลากหลายชนิดแล้วก็มีเมนูของแปลกเลยเนาะยูห่านพวกนี้เนาะถ้าว่าอ่าแคบไปได้มาใกล้ไปใกล้มากก็มาเวห่านอ่ามาแคนเนือเด้อเด้อกนนับเต็มทีเลยอย่างตัวนี้อีกโอ้เสี้ยห้องหายเบาอะน,นี้ เสือวิวกเพียรงาสินเออสุดยอดเลยเนาะสินพร้อมงามไออันเปิดหานมากี่เดือนละประมาณสองเดือนโอ้ปะเปิดหานมาประมาณสองเดือนอ่าน้องตุกก๊กอ่ะพึ่งมาขัางแลกเนาะทุกคนเนาะอ่าหากามาขัางแลกขัง,ขงทับอีดเน,ดนกกะา,านนะทุกคนเนาะน้องตุ๊กอะบ่ฮู้ว่ามีหานนี่เด้อเนาะทุกคนเนาะ ความเสียของสินชิ้นสินค้อนชุนดาชิ้นสามจ่ายให้ทีงานสุดยอดทุกคนนี่พอครัวกำลังจัดจานเนาะไม่นุันเดืออะไรวันนี้มันาซอยจุซอยจุชิ้นวัวสดสดนี่ชิ้นวัวสดสด จิ้มบ่งเนาะบิสิครบอย่าโม้แน่ติดเจ้าล่อทาเจ้าจัดๆกจเบิ่งเนาะเบิ่งการจัดจานของอายลาวแม่นใส่ใจทุกเม็ดหรือว่าเเจอทุกเม็ดเนาะทําเม็ดบักนเลยทุกคนเอ้ยความละเอียดเนาะนี่ระคับคจเนาะทุกคนเนาะ อ่านอกจากคนที่บอกกินสินงัวเลยว่าบอกกินสินริบนี่ไอ้มีเมนูนสำหรับเมนูอาหารข้าวก็คือให้อืนจะมีอาหารตามสัง่งทั่วไปเมนูพิเศษเมนูแน,นะนำก็คือจะมีซีนแนค่มีตัวแค่เดทุกคนเลยมีตลอดว่าไอซชิแคล มีตลอดวะไอ้น้ำเขามันถึงเลยคนี่จะน้ำเขามาจากประเทศกำลังไทยเอู้หน้หนาลง <c oughs> เอาไปเชือนะหลายคนมาดูนี่กมาเล็ดอยู่บ้านเทาเห็นเตอเ,เขาลงคลิปอยู่นนะประเทศเกำลัะไทยโอ้แมน่นเห็นอันคลิปอันนั้นนะเบ้าเท้านะจาบาบูสุนยาก์เขากินแต่แบบ มาเัน้าหเถอะมีโคสวัเล่นห่มันบุพอายเืมมาสานาคแมนแต่ขายดีเดี๋ยวถือว่าเปิดมาสองเดือนนี่เป็นผลต้มรับที่ดีต้เป็น้าเนาะเป็นซอยจุแล้วก็แบบนกินินแมบลวกเนาะทุกคนเนาะเมนูนี่แมนเด้อตัวนี้จะเป็นอันนา วยจุตัวนี้คือว่าสินดิบจําเจียวบานเฮาตัวนีจะเป็นอันน่ะบวกเครืองในน้ําตกก็มีมีสินมีเชือองนครับนี่ก็คือมะแคนเนาะมะแคนที่เพิ่นวนมาเี่ก็เป็นอันมะแคนที่ขึ้น่อของเมืองทาเหนือก็ว่าได้เนาะคุณเนาะแล้วก็้านนี้ก็เอิ้นชี่ว่าห้านเพื่อนมะแคนแดนเหนือเนาะทุกคนเนาะมีอาหารแปลกๆหลายอย่างแล้วก็มี ทางซายายายอยจุแล้วก็มีหลายๆเมนูเนาะทุกคนเพ่อนแต่ขาห่านเป็นคนแนะนำแล้วก็มีรวมเด้นท <laughs> างของเฮาบุนี่แล้วก็มี่สร้างงานหมดกินเนาะคือบ้าเสียงเนาะสบายดีพบกับบ้าเสียงซัมใซเนาะมาแด้เมืองซัมใซหรือว่าเมืองซัมเจอพี่นอ้องมาห้าเอฟซีทางซัมเนื้อก็คือเพื่อนมาแค้นเดนเนื้อพี่นอ้องสบายดีเนาะครัเจ้าเป็นเจ้าของห้านเพื่อนเบียร์มาแค้นเดนเหนือเนาะสำหรับ เมนูห่านเฮาจะแตกต่างจาะทานอื่นแน่นอนครับส่วนหนาจะเป็นเมนูที่แปลกๆหลายคนอาจจะไม่คยกินเนาะแต่ว่าเมนูแนะนําของห่านเฮาก็คือมีเมนูซิ่งแฉะเนาะสิ่งแฉะที่หลายๆเมนูจะมีลาบปลอยซอยจุเนาะพวกซิ่งฟูกระนาซิ่งทุกมื้อจะสดเนาะถ้าพ้องว่าเรื่องรสสารอาหารและรสสารของแจยวก็คือน่านกุ้งเนาะ ตู tamam, an ้ของทางหานเลยเนาะทุกคนเนาะนี so, so, ่เนาะเอามาลองชิมมึงเนาะลองชิมแนะนำดูอ่าบ๊อกเซ็ตแนะนำเลยพิเศษก่อนพิเศษก็คือเจลน้ำน้ำเจลน้ำเจลแบบ่าเข็มขนที่สุดพี่เนาะมีมะเขือนี่เป็นเอกลักษณ์คือมะเขือนี่ยลองเนาะอันนี้ก็คือบ๊อกบอกไปก็คือเจลน้ำเจลสีพูดพี่เนาะเอามาลองเบมึงเนาะพี่น้องลงมือลงกันพี่เนาะ จเจียวเพียกุ้ต้นเพียสุดจาบุมีปุนเนาะอาณาพบมังล้ำตัวนึงจะเชิญมแขมตัวนี้เชิญมแขมตัวนี้ตัวนี้จะเชิญมะแขมเพราะเนื้อใหญ่เลยขนาดสามสิบลือบานเอาเอาลงมือเลยเลยพีน่น้องเด้อเอามาพบตับแล้วพบกับอาหารซับ,บเป็นเิ้นนั่นก็คือหอมชนิดนึงกับบา้านได้นะแต่น่งแนมพี่น้องกินแล้วลืมแฟนเก่าเลย Cho <laughs> muốn coi như này. Tôi được một khen nè Tôi được một khen tôi Ừ, ăn một khen được, nhát mắc ăn tôi một khen được thì ừ. nó Số cú, số bò Đó mà nó Bò Cái gì โอ้แซนเดี๋วนี้เน่เขาจะนิยมมากิน,น,กน,ย,นกยูริฮานมาแคนพี่น้องเอ้ยนุ๊กเติมเตือมาแล้วจะเดิ่มดื่มากินน้นน้ำด้อมากินยูนริฮานมาแค่นี้ครับอของบารพักพีก่เนาะอืมยอดแซ่บกินทุกมือหันตั๊บกระหูกมือกินหูกมือเอาอันนี้ก็คือนี่ประกอบจะได้ย่างพี่เนาะเอาพี่เนาะเนี่ยทำบะเกี้ยงเยอะพี่เนาะ ผมอํ่ล้ําแกนหืนๆี่น้องอืมพิเจเขาเนียพี่น้อสิ่งตัวนี้จะเป็นสิ่งสันสุดยอดพงนาสิ่งสิ่งคอย่สิ่งเลยนี่สันมันนุ่มเห้พี่น้องความแซ่บพี่น้องเอ้ยสิบลืบสามสิบลืบหรือสากิมเรอทุกคนับเฮ้นพี่น้อ เด้อยวมากินลำกันเดี๋พี่น้องเด้อะคืมะแขนออืนๆแซ่บๆพี่น้องโอ้แซ่บหลายพี่น้องเดี๋ยวมะแขืตัวนี้ตัวนี้บ่มีมะแขนตนัวน,นี้มตัวนี้เจ้าเนะอืมหือมาเซาะอยบกได้พี่น้องเห้อเป็นเมนูที่ขายดีของมูโอแซ่<ซ>บเด็ดแล้วจังนิ้โยมมากินเนาะโอ้อย่าลืมเนอหานมะแขนแดนเนื้อเด้อพี่น้องนีน่ <peach> เออทุก <c oughs> คนมุกียนว่าบาอ่านุ่มๆเขาไปอะนั่นเนาะไปจินมซอยจุมาชวนน้องตุกขันขอดิกินนั่น,นจินมดิบนนหรือจับดิบเนาะจ้าบะบุการลโล่ของไงก็เพิ่กกมีเมนูเนาะจิ้รวกจิ้มนเ,นเนอดรสชาติจิแซบทุกคนผมดีแซบยัมพิซี่เลยผม ลำเทียมมีปนเด้อเทียมสมมีพ่องเราลองจิ้มตัวที่มนแคงนดากองมือที่สบอกเราจะหนีอนแครอันนี้แฮกแซแซบพี่แซบอีดีพี่น้องแซ่บไรกันพี่น้องเด้ออาอาเป็นอันราคาาูกอ่ในนำว่าราาที่พัน ตัุดนี้นี่นักอนงเนื้อมีผักมีเกียวหนอันนี้เด็อันนี้สุกันอันนี้ก็หาทุกพนเนาะราคาเขาจะมากระซองเลยนะทุกคนเนาะ่า่าแค่ไปได้มาาเรือยากมากกินเนี่ยเมนูพเศษพิเศษนาะทุกคนเนาะหรือว่าน่ของเขาเขามาที่ห่าเนือนมาแคบเนื้นเนื้ออะไเนาะทุกคนเนาะหรือว่าเอฟซีทานไดยากเออที่ไดมาเที่ยวเรือด้านเปิร์ดไดมาเทล่ยวสักเนื้อแล้วนะ สามัญลองมาชิมเมนูแปลกเมนูพิเศษของทางหาแเนาะทุกคนเยวเหอออาย่เนาะเขาพาท้งในที่น้องเนาะตัวทางท่องเที่ยวอยู่ภายในืัวตัางประเทศเนาะโดยเฉพาะทางประเทศเวียดนามตะวัหายหมู่ไดงเนาะทางั่งไทย เกี่ยวทางแปลงพันธุ์ของของสมุนไพรแลืมอามาซมหารทานเลื่อนที่มาแค่ในเมือต่างอยู่บ้านนาลิงเนาะอยู่น่ะไก่กับหัวน้ำา้3เนาะหรือว่าไปบ่ก่อนมาบ่ถึงกโทหาไดเนาะ9 6 7 8 9 8 5 8ูบริการนําเพนที่ไ้ชมนที่กเนาะหรือว่าติดต่อทางเพจเจากไปเลยเนาะหรอ่ทาง จ้าเนาะคันเตอร์ผด้อได้มาแล้ว FC คู้เด้อได้มาเที่ยวแค่งมบผ่านแล้วอย่าลืมเด้อถ้าว่าติดต่อ5ทางจะพ้อหาได้ก็สามารถติดต่อ5ทางเข้าไปเจ้าได้เนาะแต่ว่าเพจเป้าเสียงทําใจหรือว่าช่องเดือรู้บ่หรือว่า Facebook สายคนของเวียทอก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ได้เฮาจะชวนมาเนาะเป็นอาหารจานเด็ดพี่น้อง้ในเมนูยังยังหลายอย่างพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เอาแต่ตัวเด็ดสําคัญมาก่อนแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากกินอยากซิมน่ะ คือว่าไทยซสำเตอร์เอาขึ้นมาสำเนื้อเนี่ยอย่าลืมมาซีมเดอ้อว่าแซฟอีดี่พี่น,อน้องแซฟพ,พักพี่เนาะพกคมล้ำพีนอน่ะนะมีทางมแาแก้นทางคืนโอ้โหวบาเลยกินเดาซื้อใจพี่น,อน้องท่าดีก็มูอเหรอแต่ละมืออันนี้ก็คือใครที่ใครที่ที่สุดแต่ละมือหันบพอเคนแบบเอามาเป็นซิปโลซาวโลกบพอให้เนาะแต่ว่าเสียงมาซีบเลยโอ้ส้สมคำล้ำลือพี่น,อน้องเอ้ยเจ็ดแซฟนำกันไปเนาะต้นต้นม สุกคือหานมื oo, ้อจะประมาณมื้อ13.01 2ส่วนเดี๋ยวนี้มันหลายคนหลายคนฮู้เด้อพมันตลาดบรรดาของลาของการเนาะเมื่อกี้มันก็จะเราจะมากินลาบกอยปลจุนี่ขึ้นมา5โล6โล7โล10โต10ไตโลกูก็ขายนําออกมาขายดีเนาะมนี้จับปาซาโลมื้อนี้โลทุกมื้อครับประกันส่นทุกมื้อเด้อไปขายดีน้อแสดงว่าน้ออ่าน้องก็มาเป็นครั้งแรกแ่ก็1เอน้ลดกันแซ่บ แซ่บแค่แซ่บหาเลยเป็นเอกลักษณ์จังเมื่อนี่น่ะน้องตกมีโอกาสที่ด้ไปซิมอาหารอยู่ห่านอาหารเฮือนเรียมาแคนแดนเหนือนาะทุกคนนาะอันเมนูที่เพื่อนแนะนำก็จะมีเมนูซอยจุลวกะมีหลวกนำตกนาอซอยจุแบบสำเหนือที่เป็นเราเดิหันไปติดตามในคลิปเด้อทุกคนหูฮับประการความแซ่บจังกซีเลยเลยทุกคนความแซ่บเนาะ อ่าส่วนมื้อนี่ห่นน้องตุ๊กกะไปซีบมาแล้วไปลองมาแล้วจะของห่านเจอดีเป็นกันเองเนาะทุกคนเนาะราคากะจะบายกระเป๋าเนาะทุกคนอ่ารสชาติดีแล้วก็บิวนาาเนื้อห่านผื่นบิวลักล่านทุกคนอาหารแซ่บสุดเจอเนะทุกคนเนาะส่วนมื้อนี่น้นองตุ๊กกะไปมาเมิดมือเลยทุกคน อายาให้ฟ้าใครทุกคนเด้เป็นลองเด้ไป็นซิมนำกันเนาะทุกคนเนาะ้ายุ่สํำเหนือสมัดสร้างใดเนาะทีเป็อาเศษของอ่นทั้งหานเลยหรือว่ามีจะมีเบอร์โทรที่้องตุ๊กกันคืนลิงไปเฮานะทุกคนเนาะสมารถเขาไปเบื้องไหนเนาะทุกคนแล้วเมื่อนี้ลองตุ๊กไปมาถือว่าแซ่บ ทุกคนอ่าส่วนคลิปนี้น้องตุก๊กะสิีด้ล่าทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์ like, กดติดตามสองสาวลาสซ้ำเหนือให้น้องตุกเด้ดเอ,อเพื่อเป็นกำลังเจเห้น้องตุ๊กเหคดคลิปต่อไปนะทุกคน